ควรจำก่อนสอบสัญชาติ EP 5 เกาหลีเคยเป็นประเทศที่ถูกรุกรานโดย ญี่ปุ่น และถูกยึดครอง ตั้งแต่ปี 1910 จนถึงปี 1945
한국은 1910년부터 1945년까지 일본의 식민 지배를 받았어요. 1945년 8월 15일 광복절, 일본이 연합국에 무조건 항복을 선언하면서 한국은 광복을 맞이하였습니다.
จนกระทั่งวันที่ 15 สิงหาคม 1945 ญี่ปุ่น ประกาศยอมแพ้ในสงครามโลกครั้งที่สองเกาหลี จึงหลุดพ้นจากการปกครอง และได้รับอิสรภาพจากญี่ปุ่น หลังจากที่ถูกญี่ปุ่นยึดครองนานถึง 35 ปี แต่หลังจากได้รับอิสรภาพจากญี่ปุ่น ในวันที่ 15 สิงหาคม 1945 ควางบกจรเกาหลีก็ยังไม่สามารถตั้งรัฐบาลของตัวเองได้ทันที จึงเกิดการแบ่งเขตการปกครองชั่วคราว โดยสองมหาอำนาจของโซเวียต และอเมริกาที่เข้ามาช่วยปลดอาวุธทหารญี่ปุ่น
1945년 8월 15일 광복절에 일본으로부터 해방된 후에도 한국은 즉시 독립정부를 수립할 수 없었습니다. 그래서 일본군의 무장을 해제하기 위해 들어온 두 강대국에 의해 한반도는 임시로 분할 통치되게 되었습니다.
โดยเหนือเส้นขนานที่ 38 38 โตซอน มีสหภาพโซเวียตหรือรัสเซียในปัจจุบันเข้ามาดูแล และใต้เส้นขนานที่ 38 มีสหรัฐอเมริกาเข้ามาดูแล โดยมีจุดประสงค์คือ เป็นการแบ่งเขตชั่วคราว เพื่อควบคุมอาวุธ และจัดระเบียบหลังสงคราม
38도선 북쪽은 소련 현재의 러시아이, 남쪽은 미국이 맡아 관리했어요. 그 목적은 전쟁 후 무기를 정리하고 질서를 회복하기 위한 임시적인 분할이었어요.
ต่อมามีการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศของสามประเทศที่กรุงมอสโก โมสคืบา ซัมกุเว ซังเฮเอ จัดขึ้นในเดือนธันวาคม ปี 1945 ที่ประเทศมอสโกโดยมีรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร และสหภาพโซเวียต ประชุมเพื่อหารือกันเรื่องอนาคตของเกาหลี และมีการตัดสินใจว่า จะจัดตั้งคณะกรรมการร่วมโซเวียตอเมริกัน มีโซคงทงวีวันเว เพื่อช่วยจัดตั้งรัฐบาลชั่วคราวที่เป็นประชาธิปไตยบนคาบสมุทรเกาหลีฮันบันโดเอมินจูดกอิมชีจองบูซูลิป และตัดสินใจที่จะดำเนินการภายใต้การปกครองชั่วคราว ภายใต้ความดูแลชินทัก ทงชี หรือก็คือเสนอให้เกาหลีอยู่ภายใต้การดูแลของมหาอำนาจ 5 ปี เพื่อเตรียมเกาหลีสู่การมีรัฐบาลของตัวเอง แม้จะมีฝ่ายที่เห็นด้วยกับการที่ให้ประเทศมหาอำนาจเข้ามาช่วยดูแลรัฐบาลเกาหลีแต่ก็มีชาวเกาหลีหลายฝ่าย โดยเฉพาะคิมกู รวมตัวต่อต้านการปกครองโดยต่างชาติ หรือการปกครองแบบชินทักทงชีนี้ รวมทั้งโซเวียตและสหรัฐอเมริกา มีความขัดแย้งกันเรื่องวิธีปกครอง การประชุมคณะกรรมการร่วม จึงล้มเหลว ต่อมาในปี 1947 เกิดการเลือกตั้งทั่วไปภายใต้การดูแลของสหประชาชาติ เนื่องจากสหรัฐอเมริการู้ว่าการเจรจากับโซเวียตล้มเหลว จึงนำปัญหาเกาหลีเข้าสู่การประชุมขององค์การสหประชาชาติ UN องค์การสหประชาชาติ UN จึงเสนอให้จัดชงซอนโกหรือก็คือการเลือกตั้งทั่วไป ทั่วทั้งเกาหลี เพราะอยากให้เกาหลีเป็นประเทศที่มีรัฐบาลที่มาจากประชาชน และเพื่อจัดตั้งรัฐบาลเดียวที่ถูกต้องตามกฎหมาย แต่โซเวียตและเกาหลีเหนือไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอ จึงปฏิเสธข้อเสนอการจัดเลือกตั้งชงซอนกการเลือกตั้งทั่วไปของ UN ดังนั้น ในปี 1948 การเลือกตั้งจึงจัดขึ้นได้เฉพาะในเกาหลีใต้ แบบทดสอบ
광복절은 언제입니까? 1945년 8월 15일입니다. 광복절은 무슨 날입니까? 일본의 지배에서 벗어나 독립한 날입니다. 모스크바 3국 외상회의는 언제 열렸습니까? 1945년 12월에 열렸습니다. 누가 회의에 참석했습니까? 미국, 소련, 영국 외무장관이 참석했습니다. 신탁통치란 무엇입니까? 외국이 대신 나라를 다스리는 제도입니다. 유엔은 한국에서 무엇을 하려고 했습니까? 남북한에서 총선거를 하려고 했습니다.
ขอบคุณที่รับชมรับฟัง แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้ากับ까빤บ้านเกาหลีนะอันยอง